ขออนุญาต ปรับ เอาละกำลังดี ก่อนที่นักบวชในพุทธภูมินี้จะแสดงธรรม ก็ <laughs> มาประคองไว้ ตรงเครื่องหมายธรรมจักร เราจะขับเคลื่อนธรรมะตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะ ลืมตาขึ้นมาแล้วก็กล่าวคำว่า ธรรมะสวัสดีนะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่านอย่างนี้ ขออนุญาตนิดนึง เอ๊ะดู มีไฟไหมมีไฟไหมไฟมีไหม ไฟที่ตัวนี้มีไหม ยังติดอยู่นะ <laughs> ไมค์นี้ก็คุณโยม เขา ถวายมาให้ ใช้ได้ดี ใช้ได้ดีเลยทีเดียว อ้าว <laughs> เจริญพร วันนี้พุทธมานี่ก็มีหัวข้อธรรมมาอีกแล้วหัวข้อธรรมมาอีกแล้ว บอกแล้วว่า episode ของอสูรกายแก้วนี่ ยาวถึง40ตอน <laughs> ยาวถึง40ตอนไปเรื่อยๆ ก็ฟังเพลินๆนะคุณโยมฟังเพลินๆทำใจของเราให้สงบ อย่าไปสร้างตัณหาให้มันอยากให้มันเป็นได้ดั่งใจมันไม่มีทาง ทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุและปัจจัยมันมีเหตุและปัจจัยของมัน ขออนุญาตนะคุณโยมเดี๋ยวดูหน่อยว่ามีท่านใดเข้ามาหรือยัง อย่างนี้ ทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุและปัจจัย เราอย่าไปสร้างตัณหา อยากให้มันเป็นไปดังใจมันไม่ได้มันไม่มีอะไร เป็นไปดังใจได้มันเกิดแต่เหตุและปัญหา เราอยากให้กุศลนั้นเกิดขึ้นแต่มันไม่เกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่เรา มันมีปัจจัยภายนอก กุศลทั้ง หลายนะมันมีปัจจัย ปัจจัยภายนอกก็เป็นปัจจัยสำคัญเราไปควบคุมไปกะเกณฑ์อะไร ให้ปัจจัยภายนอกเป็นไปดังตัณหาที่เราอยากให้มีให้เป็นนั้นไม่ได้ ถ้าเราไปสร้างให้เกิดตัณหา มันก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ ดังนั้นดู ซีรีส์อสูรกายแก้วลัทธิอสูรกายแก้วตอนนี้เป็นลัทธิแล้วนะ มีผู้ออกมาแสดงตัวแสดงตนชัดเจนแล้วเป็นลัทธิไปแล้วนะลัทธิอสูรกาย เพราะว่าไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธไม่เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม เราไปกราบไหว้บูชามันก็คือลัทธินั่นแหละมันไม่ใช่ รูปปั้น ที่เป็นศิลปะนะคุณโยมการไปกราบไหว้ไปบูชานี่มันเป็นลัทธินะ เป็นความเชื่อ ความเชื่อของเขามันก็เรื่องของเขาแต่มันเกี่ยวกับพุทธะตรงที่ว่าไปอ้างว่าตัวเองคือพุทธ ตัวเองคือชาวพุทธนี่มาอ้าง แล้วก็คนที่ไปกราบไปไหว้ก็บอกว่าตัวเองคือชาวพุทธดังนั้นพุทธะจึงต้อง แสดงธรรมให้กลับคืนมาสู่ธรรม <laughs> เจริญพร คุณโยมเข้ามาธรรมะสวัสดีนะจ๊ะธรรมะสวัสดี วันนี้มาอีกแล้ว จากการที่ได้มีการมาแถลงข่าวของลัทธิอสูรกายแก้วสาวกอสูรกายแก้วออกมาแถลงข่าว แล้วก็พยายามจะโปรโมทอสูรกายแก้วไปออกช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้น บอกว่าเจ้าลัทธินั้นถูกหวยอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> บอกว่าตัวเองถูกหวยอย่างนั้นอย่างนี้ นี่มันเป็นการโปรโมทลัทธิอสูรกายแก้วนะ พวกสื่อต่างๆที่ เขาเรียกว่าอยู่เป็น ไปว่าเขาไม่ได้สื่อมันก็ต้องอยู่เป็นถ้าอยู่ไม่เป็นมันก็จะเดือดร้อนพวกนี้เขามี อำนาจพอ เรียกว่ามีอำนาจพอที่จะทำให้ใครเดือดร้อนก็ได้อย่างนั้นนะ แต่ว่าบอกแล้วว่าเราพุทธะไม่กลัว พระศรีอริยะเมตไตรไม่กลัวจะมาแสดงธรรม นี่แสดงธรรมอย่างนี้ ยอดวิวลดลงลดลง <laughs> สาวกอสูรเริ่มรู้แล้วว่าโอ้ยมีพุทธะมาแสดงธรรม นะมาแสดงธรรมอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะสังคมก็เริ่มที่จะไม่สนใจกันแล้วนะเรื่องอสูรกายแก้วปล่อย เขาเรียกว่าช่างหัวมันปล่อยมันไป อันนั้นก็ถูกมันก็สบายจิตสบายใจดี แต่พระศรีอานนี่มีหน้าที่แสดงธรรม มีคุณโยมท่านหนึ่งวันนี้โทรไป ใน รายการไม่ใช่รายการเด็กสถานีข่าว ช่องหนึ่ง ก็มีญาติโยมนั่นแหละที่มีอคติต่อสถาบันทั้งชาติทั้งศาสนา มีอคตินะเข้ามาโพสต์ให้พุทธะ พุทธะเห็นแล้วเราว่า พวกนี้จะต้องนำกลับคืนมาสู่ธรรมนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สร้างความสุขให้ทั้งผู้ที่ กระทำแล้วก็ไม่ได้สร้างความสุขความสงบให้กับสังคมที่เขากระทำคือตัวเองกระทำลงไปก็ไม่มีความสุข สังคมที่ตัวเองอยู่เขาก็ไม่มีความสุขมันหาความสุขความสงบไม่ได้ เป็นหน้าที่ของพุทธะที่ต้องแสดงธรรมให้กับคนเหล่านี้ ก็ไปปรึกษาว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะเอาคนเหล่านี้ออกมาอย่างไร เขาบอกว่าโอ้โหกลุ่มนี้มันเยอะมาก <laughs> มันมีเกินครึ่งหนึ่งโอ้โหมันเยอะมากเลยแล้วก็มีมาเยอะ แล้วก็ตามไม่ได้ ตามไม่ได้ เขาบอกว่าขอให้พุทธะปล่อยวาง <laughs> ปล่อยวางได้อย่างไรเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยวางไอ้ที่จะต้องปล่อยวางก็คือกิเลสตัณหาและอุปาทาน ถ้าเป็นเรื่องอกุศลเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความทุกข์เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความไม่สงบสุข นำมาซึ่งความทุกข์ ปล่อยวางไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้ต้องดับ วิธีการดับก็คือตัดมันไปตัดให้สิ้นเลย แล้วคราวนี้พอเราตัดได้แล้วเราต้องช่วยเหลือสังคมด้วยแสดงธรรม จะบอกว่าฉันจะปล่อยวางฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมัน นี่อย่างนี้ไม่ได้นั่นไม่ใช่พุทธะในพุทธภูมินี้ <laughs> เอาละเดี๋ยวพุทธะจะมาแสดงธรรมในหัวข้อของวันนี้ เรื่องมีอยู่ว่า สาวก ลัทธิอสูรออกมาแถลงข่าวมั่งออกรายการต่างๆนานามั่งเพื่อโปรโมทอสูรกาย ตอนนี้ เสร็จแล้วตอนแถลงข่าวถ้าคุณโยมย้อนกลับไปดูไม่ใช่พูดเรื่องของ การที่จะย้ายอสูรกาย หรือไม่อย่างเดียว ยังมีการแฉกันเองในบริษัท เอาคนอื่นมาแฉ พุทธ ต้องบอกเลยว่า ในบริษัทหนึ่งจะให้คนทั้งหมดถูกกันมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ความขัดแย้งกันในบริษัทนะมันมีอยู่ แต่เรื่องของบริษัทนี่มันต้องให้อยู่ภายในบริษัท ไม่ใช่เอามาประกาศให้คนทั้งประเทศรู้ แล้วก็ยกหางเจ้านายใหม่ของตัวเองเขาเป็นเจ้านายใหม่ก็ยกหางอันนี้มันเป็นธรรมชาติของ มนุษย์มนุษย์ต้องยกหางเจ้านายอยู่แล้วยิ่งเป็นเจ้านายใหม่ยิ่งต้องยกหาง แล้วก็โจมตีเจ้านายเก่าของตนเอง นี่อย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เสียเมื่อไหร่ <laughs> คนที่ทำบริษัทนะ รู้กันดี ยิ่งบริษัทใหญ่ๆยิ่งรู้กัน คุณโยมถ้าคุณโยมฟังพุทธะอยู่แล้วคุณโยมก็เป็น หุ้นส่วนใหญ่ๆในบริษัทใหญ่ๆวันดีคืนดี มันมีวิกฤตเกิดขึ้น ถึงขนาดว่าอาจจะต้องล้มละลายทั้งบริษัทนี้ล้มละลาย ลูกจ้างต่างๆเดือดร้อนแน่นอน หน้าที่ของผู้บริหารหน้าที่ของเจ้าของ ก็จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้บริษัทนั้นอยู่ได้ บางคน ไม่อยากจะให้ตนเดือดร้อน ก็ไล่พนักงานออกไปเลยทันที นี่คือตัดปัญหาแบบตรงๆแต่การบริหารงานของบริษัทนั้น บางคนเขาเห็นว่ามันยังพอไปได้อยู่ มันก็มีการโยกย้ายกันโยกย้ายทางนู้นมาโปะทางนี้เอาเงินทางนี้ไปโปะเอารายได้ทางนี้ไปโปะทางนู้น ทำไปทำมามันพันกันไปพันกันมา บัญชีมันก็เลย ไม่เป็นไปตามกฎตามระเบียบ นี่คือเพื่อให้พนักงานของตนนั้นอยู่ได้ เพื่อให้บริษัทอยู่ได้ ทำกระทำไปบางทีมันเป็นความผิด ซึ่งผิดหลักของการบัญชีก็ว่ากันไป นี่อย่างนี้คือไม่มีเจตนาที่จะแสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเอง แต่กระทำเพื่อให้ลูกน้องเป็นร้อยเป็นพันอยู่ได้ นี่บางทีเจตนาเขาดี เราก็ไม่รู้ว่าเจตนาเขาเป็นอย่างไร แต่คราวนี้นี่ เมื่อออกมาแฉเจ้านายเก่า เวลาจะแฉคนอื่น ก็หยิบยกเฉพาะสิ่งที่เลวร้ายของเขา ขึ้นมา ให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็หยิบยกสิ่งที่ดีๆของเจ้านายใหม่ให้คนอื่นได้เห็นแต่ทุกคนคุณโยมเชื่อเถอะมนุษย์มันมีทั้งชั่วและดีอยู่ในตัวของมันนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะยกอะไรขึ้นมา ความชั่วของคนเราถ้าจะยกขึ้นมามันก็มีให้เห็นมนุษย์ยังมีกิเลสอยู่ นี่ ถ้าหากว่าคุณโยมทำงานบริษัท คุณโยมย่อมรู้ดี พุทธะเอง นี่แค่พิจารณาใช้ทิพจักษุไปธรรมดานะ ในตาธรรมดาเนี่ยแหละ ก็เห็นแล้วเราว่าบางบริษัทนี้ถึงขั้นขนาดหลบเลี่ยงภาษีเพื่อให้ตนเอง เพื่อให้พนักงานตนเองอยู่ได้เอาเงินตรงส่วนนั้นมาช่วยพนักงาน เพื่อให้พนักงานนั้นอยู่ได้ เพื่อให้บริษัทอยู่ได้อยู่รอดได้ บอกให้เลยว่าวิกฤตโควิดนั้นหนักหนา บริษัทล้มละลายมากมาย ขนาดสายการบินไทยเองก็ แทบล้มละลายหรือล้มละลายไปแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นที่ฟื้นฟูหรืออะไรกับธนาคารก็ว่ากันไป นี่มันเป็นอย่างนี้ เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเวลาที่จะออกมาแถลงข่าวไม่ใช่ไม่ต้องการอยากรู้ว่าใครดีใครชั่ว เพราะว่าถ้าเอาความดีของคนอื่นมาเชิดชู เอาความชั่วของคนอื่นมาแฉ มันก็รู้เลยว่านี่คนอย่างนี้เป็นคนที่ไม่น่าคบด้วย ใครอยากจะมาลงหุ้นกับคนพวกนี้บ้าง พวกสาวก อสูรนี่ใครอยากจะมาลงหุ้นบ้าง วันดีคืนดีถ้าคุณโยมเป็นหุ้นใหญ่ อยู่ในบริษัทนี้เกิดวิกฤตขึ้นมาอีกครั้ง ต้อง พยายามทำทุกวิถีทาง ให้บริษัทอยู่ได้ เสร็จแล้วถ้าคุณโยมทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา พวกนี้เอามาประจาน ให้ประชาชนทั่วประเทศรู้อย่างนี้ คุณโยมคิดว่าคุณโยมอยากจะ ร่วมหุ้นอยู่กับพวกนี้อยู่อีกไหม <laughs> เจริญพร นี่มันเป็นเรื่องที่ ผู้ที่มีปัญญามองเห็นแล้ว ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการกระทำของสาวกลัทธิอสูรกาย ตนนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะคุณโยม คุณโยมมาอนุโมทนาสาธุด้วยนะ นี่แหละคุณโยมคุณโยมก็มีปัญญารู้แจ้งแล้วเราว่าการทำงานในบริษัทนั้น มันไม่ได้มีสิ่งที่ถูกต้องเสมอไป มันมีบางอย่างที่เราก็บอกกับสาธารณชนไม่ได้ บริหารจัดการมันบอกกันไม่ได้เพื่อความอยู่รอดของพนักงาน ต้องหลายชีวิต เพื่อความอยู่รอดของบริษัท นี่มันเป็นแบบ ของโลกเป็นโลก โลกก็เป็นอย่างนี้มีทั้งดีทั้งชั่วปะปนกันไป นี่เป็นอย่างนี้ แต่เขาไม่ได้ทำถึงขั้นฆ่าคนตายนี่คุณโยม ลองนึกดู คนที่ฆ่าคนตายจำนวนมากๆในสมัยพุทธกาลนั้นก็มี ท่าน องคุลิมาน ท่านองคุลิมานนี่ฆ่ามนุษย์ตายตั้งหลายคนเป็นความชั่วที่ใหญ่หลวงมากนัก สุดท้ายท่านกลับตัวกลับใจกลับคืนมาสู่ธรรม ปฏิบัติจริงปฏิบัติจังแต่กรรมชั่วก็ตามมา แล้วเราจะบอกว่าท่านองคุลิมาลนี้เป็นคนเลวคนชั่วต่อไปไหมเมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว นี่มองถึงอย่างนี้เลยทีเดียวเหมือนกันละคุณโยมไพโรจน์ก็เป็นคนธรรมดาทำถูกทำผิดย่อมมีให้เห็น แต่บั้นปลายชีวิตของคุณโยมไพโรจน์ ปกป้องพระศาสนา นี่ปกป้องพระศาสนาอย่างนี้น่าสรรเสริญ พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายเจ้าอสูรกายแก้วออกไป จากบ้านจากเมือง นี่คือคุณงามความดี นี่น่านับถือคุณโยมไพโรจน์อย่างนี้ พุทธะให้มองให้เห็นอย่างนี้ เขากำลังต่อสู้อย่างนี้ เราต้องให้กำลังใจคุณโยมไพโรจน์อย่างนี้ ไม่ใช่ไปช่วยกันประณามคุณโยมไพโรจน์ในสิ่งที่คนเราเนี่ยกระทำผิดพลาดไปมันมีอยู่ในชีวิต เหมือนกับท่านองคุริมานั่นแหละ ท่านก็มีส่วนที่ผิดพลาดไปในขณะที่เป็นฆราวาสอย่างนั้นแหละ คุณโยมมากล่าวสาธุสาธุนะคะสาธุค่ะ พุทธะสายตาไม่ค่อยดี <laughs> เจริญพร อย่างนี้นะคุณโยม ดีแล้วดีแล้วบุญรักษานะคุณโยมบุญรักษา เจริญพร พุทธะบอกว่าบุญรักษานี่ฟังธรรมะของพุทธะนี่ก็ได้บุญ ก็ขอให้สิ่งที่ฟังไปสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณโยมเอง แล้วก็ทำให้ชีวิตมีความสุขนะ คุณโยมลองเข้าไปพิจารณาเรื่องนี้นะ นี่ เหตุที่เกิดเรื่องนี้มันเกิดจากการนำอสูรกาย ตนนี้มาตั้งไว้ ที่หน้าบริษัท พอมาตั้งไว้ที่หน้าบริษัท มันก็มีแต่เรื่องปรากฏให้เห็น มีแต่ความชิบหายเรื่องชิบหายปรากฏให้เห็นแก่บริษัทของตน แต่มองไม่เห็นมองข้ามไป กลับมองไปถึงรายได้ ซึ่งปกติแล้วโควิดตอนนี้มันกำลังจางไปแล้ว มันเรื่องของโควิดจางไปแล้ว นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามา ไม่ต้องมีอสูรกายตนนี้ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาอยู่ดี แต่เมื่อบริษัทนี้เลือกที่จะบูชาอสูรกายแก้วเข้ามา มันจะทำให้สิ่งที่มันกำลังจะดีแย่ลงไป แล้วสุดท้ายก็ออกมาแฉเจ้านายเก่า ยกหางเจ้านายใหม่ ไม่มีใครสรรเสริญพวกคุณโยมนะ สาวกอสูรกาย นี่บูชาแต่ความชั่วมันจะคิดกันได้แค่นี้หรอกคุณโยม แล้วต่อไปใครอยากจะไปร่วมหุ้นกับคุณโยมล่ะ นะ พวกทำธุรกิจเขารู้ดีเนี่ย กลุ่มเหล่านี้ไม่น่าร่วมหุ้นด้วย อย่างนี้เลยทีเดียว กลับตัวกลับใจนะสาวกอสูรกายกลับตัวกลับใจเสียทุบมันทิ้ง ย้ายมันออกไปจากบ้านจากเมือง คุณโยมลองพิจารณาดูเถิด ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีงาม เอามาตั้งไว้นี่มีแต่คนบอกโอ้ดีโอ้ดี ไม่ต้องเอาอะไรมาปกปิด นี่คุณโยมกำลังเอาโดมเอาอะไรมาปกปิดความชั่วร้ายพวกนี้ นี่ปกปิดความชั่วนี่มันเป็นอย่างนี้ต่อให้ทำสวยงามขนาดไหน เอามาปกปิดความชั่วมาห่อหุ้มข้างในมันก็เน่าอยู่ดีเป็นอย่างนี้ <laughs> เจริญพร อ่ะ เรื่องนี้นะมี episode ตั้งแต่1ตอนนี้มาถึง12แล้วนะคุณโยม พุทธะกำลังชี้ให้เห็นเราว่า เวลาที่เราจะทำงานในบริษัท คุณโยมหลายคนก็อยู่บริษัทใช่ไหม รับเงินเดือนอยู่ คุณโยมขัดแย้งกันนะมันเป็นธรรมดาแต่เรื่องของบริษัท คุณโยมต้องให้อยู่ภายในบริษัท เพราะว่าถ้ามันเน่าเหม็นออกมาให้ คนอื่นเขาเห็นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องดีต่อบริษัทคุณโยม แล้วบริษัทมันจะชิบหายละมันอยู่ไม่ได้ คนเขาเห็นแล้วเขาก็รู้แล้วว่ากลุ่มเหล่านี้ไม่น่าร่วมมือด้วย ไม่น่าร่วมหุ้นด้วย ขืนร่วมหุ้นด้วยต่อไปชิบหายกันใหญ่ นี่ ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะออกมาแฉเราไหม เราเองก็เป็นมนุษย์ธรรมดา ทำถูกทำผิดมันมีอยู่แต่บางทีความผิดที่กระทำมันไม่มีเจตนา มันมีแต่เจตนาดีต่อบริษัทแต่ว่ามันบางทีมันต้องมีการ ชักเนื้อ โปะหน้าโปะหลังโปะไปโปะมามันเดินบัญชีผิด มันมีอยู่ละคุณโยม คุณโยมไปดูเอาเถอะ <laughs> เจริญพร คุณโยมมาอนุโมทนาสาธุเพิ่มนะ เจริญพรธรรมะสวัสดีกับทุกท่านละ ธรรมะสวัสดีกับทุกท่าน ทำจิตทำใจของเรานี่ให้สงบนะ คุณโยมเห็นไหมเราว่าตั้งแต่เราเอาอสูรกายแก้วเข้ามาในบ้านในเมือง ข่าวแต่ละวันโหดร้ายมาก นี่มีข่าวที่โหดร้ายขนาดที่ว่าคุณพ่อ ฆ่าปาดคอลูกชาย2คนฆ่าภรรยาเพราะว่าเป็นหนี้ นี่ความโหดร้ายความชั่วร้ายมันมากกว่าปกติคุณโยมไม่สังเกตหรือ เราไปบูชาความชั่ว เราไปบูชาความเลวอสูรกายนี้เป็นตัวแทนของความชั่วความเลวก็รู้กันอยู่ เราไปบูชาความชั่วความเลว ก็เท่ากับว่าเรายอมรับความชั่วความเลวอยู่ในบ้านในเมืองนั่นแหละ อย่างนี้บ้านเมืองก็จะมีแต่คนที่คิดชั่วทำชั่วกันมากมาย มันก็จะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นมากมาย คุณโยมลองนึกดูว่าคุณโยมที่เป็นหนี้เป็นสินนั้น เขายังถูกคอลเซ็นเตอร์ เล่นงานอีกหลอกลวงเขาอีก นี่เขาได้รับความทุกข์ แต่ว่าคนชั่วคนเลวมากมายเหล่านี้ก็ยังไปซ้ำเติมชีวิตเขาอีก นี่ละมันเป็นอย่างนี้ จนสุดท้าย ตัวเองก็เลยหลงไปกับความชั่วอีก ไปฆ่าลูกฆ่าภรรยา หลงกันไปเข้าไม่ถึงธรรมของเหล่าพุทธะนี่คือผู้หลงไป สังคมอย่างนี้เป็นสังคมที่จะสร้างความเดือดร้อน สร้างความชิบหายให้กับบ้านกับเมือง ด้วยเหตุว่าไปบูชาความชั่ว ไม่เข้าหาคุณธรรม ไม่เข้าหาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ไม่เข้าไปหา เข้าไปปรึกษา อย่างน้อยบุญกุศลที่ได้เข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรม กับเราพระภิกษุสงฆ์กับเรานักบวช ก็พอจะช่วยให้คุณโยม ไม่ต้องไปฆ่าลูกฆ่าภรรยา หรือพยายามจะฆ่าตัวเอง อย่างนี้ นี่คือไม่เคยที่จะคิดเข้าหาธรรม มันเลยไม่มีทางออก พุทธะจะบอกให้ว่ามีหลายคนที่ล้มละลายยากจน ติดลบจนล้มละลายนี่ เขายังหาทางออกได้ เขายอมที่จะจน เขายอมที่จะไม่มีอะไรเลย เริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ นี่เริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ อย่างนี้เขาก็ยังอยู่กันได้ มีลูก มีภรรยา มีครอบครัว ต่อสู้ไปด้วยกันนี่มันนะสู้ด้วยน้ำตานะคุณโยม สู้กันด้วยน้ำตา แต่จิตวิญญาณนี่มันดีมาก มันซาบซึ้งใจ น้ำตาบางครั้งที่เห็นลูกเห็นภรรยาลำบาก พยายามต่อสู้ด้วยกันนี่ มันเป็นน้ำตาแห่งปิติ มันเป็นน้ำตาแห่งปิติ มันเป็นความสุขในความทุกข์นั่นแหละคุณโยม นี่สุขในทุกข์นี่แหละเป็นโลกุตตระสุข ไม่ใช่โลกิยสุข คนที่เข้าถึงความทุกข์แบบสุดๆ พอพบหนทางที่จะพบความสุขในความทุกข์ได้ นั่นโลกุตตระสุขมันเกิด มันมีปิติบางครั้งนี่น้ำตาไหลออกมาเลยทีเดียว อย่างนี้นะคุณโยม เจริญพร พุทธะมาบอกให้กลับตัวกลับใจ อย่าได้สร้างลัทธิอสูรกายในบ้านในเมืองของประเทศไทยเลยคุณโยม มันมีแต่จะทำให้คุณโยม เกิดแต่ ความ ชิบหายเท่านั้นแหละนะ บริษัทมันจะไปได้รอดหรือไม่รอดมันอยู่ที่วิชาการ คุณโยมไปดูเถอะ ยุโรปมีไหมล่ะใครเขาจะไปบูชาเทพ ไปบูชาเทวดา บริษัทที่เจริญรุ่งเรืองไม่ต้องบูชาเทพไม่ต้องบูชาเทวดาทางยุโรปทางตะวันตก เห็นไหมล่ะเขาพัฒนาบริษัทเขา ใหญ่โตขึ้นมาได้อย่างไร ก็เขาใช้หลักการหลักวิชาการทางโลก ศึกษาทางด้านธุรกิจอย่างดีศึกษาการตลาดอย่างดี ไม่จำเป็นต้องมาบูชาเทพบูชาเทวดาบูชาซาตาน หรือบูชาอสูรกาย เห็นไหมเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเราก็ยังหลงไปอยู่กับความเสื่อมพวกนี้อีกเสร็จแล้วมันมีอะไรดีกับบริษัทล่ะคุณโยม น้อมกราบ ฟังธรรมครับอนุโมทนานะคุณโยมนะเจริญพร เอาละพุทธมาเตือนสตินะบริษัทอื่นเขาก็จะไม่ร่วมมือกับคุณโยมไม่ร่วมหุ้นกับคุณโยมแล้วถ้าคุณโยมไปแฉกันอย่างนี้เขาก็กลัวคุณโยมนั่นแหละ เตือนสติคุณโยมที่เป็นสาวกลัทธิอสูรให้กลับคืนมาสู่ธรรมนะ ฟังธรรมะของพระศรีอริยเมตไตร แล้วไปใคร่ครวญใคร่คิดให้ดี ทุกอย่างมันมีทางออกอย่าได้หลงไปกระทำสิ่งที่เป็นความชั่วสิ่งที่เป็นความเลวแล้วไปเชิดชูความชั่วความเลวนั้นว่าเป็นสิ่งที่น่าจะส่งเสริมให้เรารุ่งเรือง อย่างนี้นะคุณโยม เอาละสุดท้ายนี้พุทธก็จะขอให้พร กับท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละมีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรมดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญ เจริญพรนะคุณโยมเจริญพร อนุโมทนากับทุกท่านที่เข้ามาฟังนะจ๊ะธรรมะสวัสดีจ้าธรรมะสวัสดีจ้า